กำลังเข้มข้นมากค่ะตอนนี้
เห็นไหมต้องบอกว่านางเคสนะคะ
ค่ะ
ร้ายกาจมากทำร้ายปันตะวันของฉันได้ลงคอวันหลังเจอนะจะตบให้จมูกเบี้ยวเลย
จริงแล้วนางเอกนะต้องบอกว่าน่าสงสารมากๆต้องมาเจอกับพระเอกปากแข็ง
ปากแข็งไม่พอเดี๋ยวตบเดี๋ยวจบ
แต่ก็ทั้งเรื่องแล้วเนี่ยก็อยากจะโดนตบนะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นพี่โดมเนี่ยยินดีค่ะ
งั้นเราไปถามคนที่โดนตบโดนจูบกันดีกว่าว่ารู้สึกยังไงกันบ้างนะคะสำหรับสาวปานตะวันขอต้อนรับเจนนี่อัศวะเหมค่ะ
ได้ขนาดนี้
ตลอด
ใกล้อวสานแล้ว
ใกล้แล้วค่ะ
แพมหน่อยสิแพมหน่อยสิเป็นไง
คืนนี้แซ่บ2 วันนี้ค่ะจะเป็นวันที่เหมือนกับเป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นวันที่สำคัญที่สุดของเรื่องจะมีครบรสเลยค่ะไม่ว่าจะรักเศร้าซึมแกล้งแต่การเอาคืนเนี่ยแซ่บแน่นอน
เรารู้จักตัวจริงของเขาไงตัวจริงเขาเป็นคนแบบว่า hyper เป็นคนแบบ
alert เนอะ
เป็นคนแบบติงตองอะแต่ว่าในเรื่องเนี่ยเราต้องเล่นเป็นแบบอ่อนหวานอึดอัดไหมเก็บกด
มากจนต้องบอกพี่โอพุ่มกับอะว่าพี่โอเมื่อไหร่อะเมื่อไหร่จะได้แก้แค้นเมื่อไหร่จะได้ทำอะไรที่มันแบบ
ทำอะไรแสบๆ
ใช่สะใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พี่เห็นในเรื่องนี้นะพระเอกเนี่ยร้ายมากเลยนะเห็นบอกว่าปากแข็งนะแล้วอย่างหนึ่งใจอะรักแต่ทำเป็นแกล้งเมินอะไรเงี้ยตัวนางเอกมันมีวิธีจัดการยังไงกับพระเอก
ก็สำหรับคนปากแข็งใช่ไหมคะเราก็ต้องทำให้เขาใจอ่อน
เธอไม่ตบจูบล่ะ
ก็อยากจะเหมือนกันนะเพื่อนอยากจะแบบเป็นพี่โดมแล้วแบบ ให้เขาตบแล้วนั่นเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เจ๊จ๋าคะถ้าเจอผู้ชายร้ายๆอย่างนี้เนี่ยปากร้ายแบบนี้พวกเราจะทำยังไง
ตบสถานเดียวจะได้โดนเขาจูบบ่อยๆ
ก็หนูต้องดูเป็นคนๆไปนะถ้าเป็นอย่างโดมก็โอ
ถ้าเป็นอย่างสามีพี่ล่ะ
สามีพี่เหรออ๋อตบมันคืนเจ
เอางี้เดี๋ยวที่เหลืออย่าเพิ่งตอบนะอุบไว้เพราะว่าอยากรู้วิธีของแต่ละคนช่วงหน้าครู่เดียวค่ะ
แกเอามือสกปรกแกออกไปจากไหล่ฉันเดี๋ยวนี้นะรีบไป
พี่ก็นั่งตรงนี้สิ
ตามหาแกมาตั้งนานแล้วนางปานตะวันแกอยู่นี่เองเหรอทำไม อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ
เป็นอะไร
สวยนัก
ขำจะแย่เลย
เมื่อกี้มันเป็นอะไรไปอะคะคุณแม่
ไม่ได้เป็นอะไรเป็นบ้า นั่งลงไปเอาลิปสติกใครเข้ามาทาดูดิ
พี่ว่าลิปสติกอาบยาพิษมันมีอะไรสักอย่างแน่ๆพอทาแล้วพิษเป็นแบบนี้เลยอะเจนนี่เมื่อกี้พี่ไม่ได้ทำอะไรหนูนะทำอะไรหนูไปหรือเปล่า
พี่ยกขาขึ้นมาใส่เขาเลยอะ
เหยียบหน้าเขาอยู่แล้ว
งั้น พี่หนูเหยียบหน้าพี่
อันนั้นมันในละครนางเคสนะถือว่าเป็นตัวแทนของผู้หญิงโรคจิตนะ
โอ้
จริงๆในสังคมนี้ว่ามีไหม
มี
อุ้ย ถ้าเจอแบบเคสของนางเคสนี่นะอุตส่าห์ลงทุนเลยนะทุบหน้าใหม่เลยนะทุบหน้ามาให้สวยให้ดูเด้งเลยหลอกเอาเงินคนนู้นคนนี้เพื่อที่จะทุบหน้ามาแล้วก็มายุ่งในครอบครัวเราคุณจะรับมือยังไง
อ๋อถ้าเกิดมันเข้ามาในชีวิตหนูเหรอคะดิฉันไม่กลัวหรอกค่ะเพราะว่าดิฉันก็โรคจิตไม่แพ้มันหรอก
โอเคไหมโอเคไหมโอเค
ถูกใจเมียตลาดยิ่งนักคุณรับมือยังไง
ก็บอกแล้วว่าหนูก็โรคจิตไม่แพ้ไง แต่หนูจะโรคจิตแบบมีสติมากกว่า
ไม่เลื้อยล่ะคะ
ก่อนอื่นเราก็ต้องโทรหาพี่หนิงก่อนนะคะ พี่หนิงทำยังไงดีคะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ถ้าปรึกษาแล้วไม่ได้อะไร เข้าวัดไหมคะ นั่งสมาธิทำบุญอะไรอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าเราคงหนีคนแบบนี้ไม่ได้จริง
ๆเมียพระเอกค่ะ
เมียพระเอกถ้าเมียพระเอกเจอแบบนี้เหรอคะเมียพระเอกว่าเมียพระเอกต้องร้ายกว่ามันแน่เลยค่ะ โอ้คือเฉยๆก็เฉยๆเลย แต่ว่าถ้าสมมติว่าอย่ามานะ
สู้ยิบตาสู้ยิบตา
ๆงั้นหนูว่าขอสู้ดีกว่าค่ะเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจนะเปลี่ยน
เพราะว่าสมุนหนูเยอะมากเลยหลายๆทุกคนเลยค่ะหนูว่าหนูสู้ไหว
สู้ดีกว่า
ไม่แต่ของวุ้นเนี่ยเจนนี่ว่ายังไม่ทันสู้เพื่อนในแก๊งเนี่ยคงจะสู้
ไปแล้วแหละ
ล่ะค่ะ
โดยเฉพาะ
แค่ใครแบบมาแบบว่าเพื่อนเจนนี่นี่ก็
ออกหน้าก่อนเลยเราบอกเพื่อนใจเย็นนะนางเอก
ไม่เคยคิดว่าเป็นเจนนี่เลยเพื่อนฆ่าค่ะอย่าแตะเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นคงเดาออกนะคะ ว่าชีวิตเจนนี่เป็นยังไง
ปานตะวันชิดซ้าย
แล้วถ้าสมมติเจอผู้ชายปากแข็งแล้วแบบปากไม่ตรงกับใจล่ะ จะทำยังไง
จริงๆแล้วผู้ชายโดยส่วนมากเนี่ยปากไม่ตรงกับใจอยู่แล้วพี่หนิงก็จริง ๆ คือบางครั้งมันเหมือนกับแบบกลับไปเป็นวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำตัวเด็กกว่าเรา ก็จะแบบว่าเหมือนกับแบบ กลายเป็นว่าเราต้องแบบเราต้องง้อเราต้องแบบ คือเราก็ต้องกลายเป็น puppy love อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เวลาเขาปากแข็งเราก็ต้องแบบ เอ๊ยยังไงต้อง
เพราะว่าคนที่เขาโตๆกันแล้วก็ส่วนใหญ่จะไม่ปากแข็งเขาก็จะตรงๆนะ
ใช่
แต่ว่าจะมีแต่คนบางคนชอบแบบเหมือนเล่นเกมประสาทอะ
พูดอย่างกับเคยเจอนะฮะเมียไม้เลื้อยเคยเจอมาเหรอ
ไม่เคยดีกว่าค่ะ
ทางเราล่ะคะถ้าเจอผู้ชายปากแข็ง
ก็จะใช้วิธีแอ๊บแอ๊บกลับไปอะแอ๊บแอ๊บกลับไปอะแบบ
ต้องอ่อนกับเขา
ต้องอ่อนกับเขา เพราะถ้าสมมติเราไปแข่งกับเขาเนี่ยมันจะยิ่งทะเลาะกัน
มันเหมือนกับดึงเชือกอะค่ะเล่นชักเย่อถ้าตึงกับตึงข้างขาด
ว่าถ้าผู้ชายอยากแบบพยายามอยากจะบอกรักแล้วเขาไม่ยอมบอกสักที เราก็จะไปแบบหน้าด้านอยากจะรู้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ใช่ไหม
เราก็ต้องรอเขาก่อนถ้าเขายังปากแข็งต่อไปเราก็ไปหาคนใหม่ดีกว่า
รำคาญไงรอไม่ไหว
สวยเหมือนกันอะไรอย่างนี้
เมียพระเอกอะสวยเลือกได้ป่ะ
ถ้าสมมติเจอแบบนี้เหรอ ก็ต้องไปสะกิดหน่อยว่า เป็นอะไรมากไหม เป็นแบบ
ป่วยไหมป่วยไหม
เป็นแบบนี้เลย ไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
บอกเลยใช่ไหม
บอกตรงๆ
เคยเจอคนปากแข็งใส่ไหมคะ
คนปากแข็งเหรอฮะสามีหนูเขาเป็นคนที่แบบว่า เวลาเขางอนอย่างเงี้ยหรือเขาแบบว่ามึนตึงอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยนะแล้วหนูไปถามเขาเป็นอะไรอะนานกว่าจะตอบอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
โอ้ยต้องนานเลย แต่ก็ต้องใช้วิธีเหมือนน้องๆนี่แหละค่ะเราต้องใช้ไม้อ่อน
ใช่
งอคอเกียบแล้วทวยทุกลายทุก ลายไม่ได้สิทุกลาย
เมียฝรั่งเหรอคะ
รำคาญ
อย่างนี้เลยเหรอคะ
เจ๊ไม่ชอบพูดเลยชอบรักชอบก็เปล่าไม่ชอบไปโอเควางงี้รำคาญอย่ามาปากแข็งใส่
อีกคำถามหนึ่งใน IG ถามมาน่ารักมากบอกว่าแฟนเนี่ยชอบกินอะไรแล้วไม่แบ่ง
ไม่เกิดเรื่องได้หรอกินอะไรเราไม่
เฮ้ยเจนเป็นนะ
เป็น
เจนนี่งก
เขาคือเจนนี่เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเวลาไปกินขนมกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากินข้าวหรืออะไรก็แล้วแต่ยิ่งเป็นของที่มันชอบอย่างเช่นช็อกโกแลตลาวานะ เรา
ไม่แบ่งนะเพื่อน
แชร์นะขนมมันต้องแชร์แกเงียบๆไว้แกเขาจะบอกว่า
ให้เขาอะเล่าเพราะเขาเป็นแขก คุณไม่ใช่แขกรับเชิญ
เพื่อนเล่า
เจนนี่สั่งช็อกโกแลตลาวาแล้วทุกคนกำลังจิ้มหยุด เราก็แบบอะไรอ่ะ ทำไมงกแบบเนี้ยคำเดียวก็ไม่ได้ไม่ได้แกไปสั่งใหม่เลยฉันจะกินคนเดียว
แล้วกินหมดไหม
หมด
หมด
แล้วก็จะแคะแต่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราทำให้
สมมติว่าเพื่อนสมมติว่าเพื่อนจะแบบมาแย่งพวกนานาอะไรอย่างเงี้ยเจนนี่ก็จะแบบทุยทุยทุย
น้ำลายไว้ก่อนเนอะน้ำลายไว้ก่อนเนอะ
เฉพาะกับเพื่อนเหรอ
เลีย
จะบอกกับเพื่อนคนอื่นไม่กล้าป่ะคะพี่หนูแหม่ม
อ๋อ
ไอติม
ทุกคนด้วย
ไปเจอเดทแรกใครจะมากล้าทุยทุยทุยเจนก็กินเลยค่ะ
งั้นอย่างนี้คำถามนี้เราถามเจนนี่ไม่ได้แล้วเพราะมันก็ไม่แบ่งเหมือนกัน อย่างคนอื่นมีวิธีแก้ให้น้องเขายังไง
มันยากตรงไหน
ก็ซื้อสองอันไหม
สั่งมาอีกชิ้นสิคะคุณ
แต่มันไม่สวีทไง
อ้าว
มันต้องแบ่งกันทุกอย่าง
ต้องแชร์
เอางั้นเธอกินเถอะจะได้จบ
ผู้ชายเนี่ยมักจะงอนผู้หญิงเรื่องอะไร อย่างสามีพวกเราเนี่ยจะงอนพวกเราอะเรื่องอะไร
ไม่รับโทรศัพท์
พี่ป๋อไม่งอนโกรธเลย
อ้าวเรื่องอะไร
อะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องที่แบบชอบไปหาว่าเขาแบบมีคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาไม่ได้ทำอย่ายัดเยียดอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรางี่เง่าปะล่ะ
ไม่คือบางทีอะคือผู้หญิงเคยเป็นไหมคือแบบผู้ชายเล่นแต่โทรศัพท์อะเล่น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 เราก็ระแวงไง
แหมอย่า ผู้หญิงก็เล่นนะ
ก็เล่นไงแต่ว่าคือถ้าอยู่กับเขาเราจะไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ย
เราให้เวลาเขาเต็มที่
อะไรอย่างเงี้ย
สามีพี่ขี้งอนขี้งอน
ได้ทุกเรื่อง
สมมติไปดูหนังด้วยกันนะเป็นหนังที่เข้าใหม่เลยเพิ่งเข้าใหม่ก็ไปดูพร้อมกันนี่แหละนั่งดูไปแม่แล้วเดี๋ยวมันยังไงต่อพี่เอกมันจะทำไงต่อ ก็ดูพร้อมกันนี่หว่ากูจะรู้ไหม แล้วเราก็ถ้าไม่ตอบนะถ้าหนูไม่ตอบนะ ถามแค่นี้จะตอบไม่ได้ไงฮะอะไรเงี้ย งอน หนูบางทีหนูก็ไม่รู้เรื่องก็เนาะโอ้ไม่คิดว่านะเดี๋ยวมันจะต้องไปนี่ เราก็ต้องเมคกันมาเมคกันนะทั้งที่ก็ดูพร้อมกันอ่ะ ไม่เข้าใจ
เจนนี่เหรอคะเจนนี่เวลางอนส่วนใหญ่จะงอนเรื่องอะไร
ก็งอนจุกจิกเหมือนไม่รับโทรศัพท์หายไป5 นาทีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบหายไปไหน
ระแวงระแวง
ก็อาจจะมีพูดบ้างว่าแบบ โอ้ยหายขนาดนี้คงต้องไปแจ้งโรงพักแล้วเมีย
แจ้งความ
ประชดประชันนะใช่ไหมเนาะ
หายอะไรเงี้ย เหมือนประชดอะไรเงี้ย
ของคุณล่ะ
ไม่ค่อยอ่ะจินไม่ค่อยงอนหนูมีแต่หนูงอนเขา พี่ก็คงไม่น่าจะเนาะ
เออเหรอดีดี
สามีเจ้ไม่งอน เพราะว่าเวลาเจ้พูดอะไรแล้วเขาฟังไม่รู้เรื่อง
เออ
บางทีเจ้พูดยากๆเลยเอาศัพท์เทคนิคเลยโอ้โหงงเลยงงไปเลยไม่มีทางงอนเลย
งั้นถามมีคำถามนึงดีกว่าเวลานอนเนี่ยมีปัญหากับสามีไหมอย่างเช่นสามีนอนกรนนอนละเมออะไรอย่างเงี้ย
ละเมอสามีหนูละเมอ ขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นไปทำอะไรตอนนั้นไปถ่ายก่อนบ่ายเล่นเล่นเซเป็นเสภาไงเอ้ย จริงๆถ้าอีนี่มีความลับอะไรพี่รู้หมดแน่ๆหรือว่าช่วงนั้นเขากำกับหนังอยู่เป็นผู้กำกับหนังอยู่ก็กำลังนอน
จริงเหรอที่บอกก็นอนกลนนะคะ
ยังไง
นอนกลน
ฟังไหม
คือเวลาเหนื่อยแล้วจะกลนอะไรอย่างเงี้ยเอกก็จะแบบว่าเป็นพิธีสะกิด สะกิดแล้วก็แบบพี่คะกลนหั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 นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้านอนหงายจะกลน ไม่เป็นปัญหา
กลนไหม
กลนค่ะ
ทำไงอ่ะ
ก็ต้องพลิกอะค่ะ
พลิกตัว
หมายถึงสะกิดใช่ไหม
สะกิด
ให้รู้สึกตัวให้รู้สึกตัว
พลิกนี่เขาพลิกเองใช่ไหมคะไม่เราไม่ได้พลิกให้ ของคุณแม่หนักเลย
ยังไงคะคุณแม่คะ
ใส่หน้ากากเลยค่ะทุกวันนี้ตื่นมานึกว่านอนกับดาร์ธเวเดอร์
หมายถึงว่าให้พี่บ๊อบบี้ใส่หน้ากากเหรอคะ
ถูกค่ะต้องไป sleep test ถ้าใครกรนรีบไปเช็คนะคะ
ของหนูกรนหนักเลยแหละ
ด่วนเลยนะด่วนเลยนะเพราะว่าเขาจะคำนวณออกมาเลยว่าที่นอนกรนไปนั้นเนี่ยคุณหยุดหายใจไปกี่วินาทีรวมเบ็ดเสร็จทั้งคืน8ชั่วโมงแล้วหายไปกี่นาทีแล้วจะส่งผลอะไรต่อสุขภาพร่างกายในอนาคตเส้นเลือดตีบตันเป็นหัวใจเป็นหลอดเลือดเป็นโอ้อันนี้น่ากลัวต้องรีบไปเลยใช่
หนูจะใช้วิธีใส่ที่อุดหูใช่ใส่มานานแล้วแล้วมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเงียบกว่าเดิมเกิดเขาไม่อยู่เราก็ติดในการใส่ไปแล้วอ่ะ
มีอีกเรื่องนึงที่น่าชื่นชมมากเลยนั่นก็คือเรื่องของคุณเจนนี่นะคะเป็นคนที่ออกกำลังกายมีวินัยมากบรรดาเมียจ๋าต่างๆนะถามกันเข้ามาเรื่อยถามเข้ามาว่าทำไงพวกเราถึงจะหุ่นดีเหมือนบรรดาเมียจ๋าถามไม่รู้ตัวเลยไม่รู้จะตอบยังไงเลย ดีแล้ววันนี้ที่หนูมา
เจนนี่ลองยืนให้พี่ดูหน่อยได้ไหมคะพี่ตะขอดูหน่อย
ดูหุ่นดูดี
จริงๆหนูออกกำลังกายเป็นจริงเป็นจังมาตั้งแต่เมื่อไหร่
กี่ปีมา
อุ้ย 3-4 ปีอะค่ะ
ไหนดูซิเสีย
คือ firm
ไม่มีเซลลูเลยอ่ะ
จริงเหรอ
แข็งมาก
พี่ขอจับก้นหน่อยได้ไหม
จะไปขอจับก้นกันง่ายๆอย่างเงี้ย
ก้นกูแข็งนะ
นี่จับแขนสิเป็นกล้าม
เน่นี่ไงล่ะ
แข็งแรง
ปีมันถึงจะเป็นอย่างเงี้ย
อุ้ยจริงๆถ้าเกิดขยันขยันปีนึงก็เห็นแล้วค่ะ
เจนนี่เนี่ยนะเขาเคยออกกำลังกายหนักจนกระทั่งว่าร่างกายเขาเจ็บปวดแล้วก็นอนไม่ได้เพราะปวดตัวเลย
ใช่แล้วหลังๆกลายเป็นว่า ครั้งไหนที่ออกแล้วไม่เจ็บเนี่ยนอนไม่หลับ
มันไม่มันไม่ฟินด้วยเนาะ
ใช่
อ๋อ
แต่ไม่อยากให้คนอื่น
นี่เธอโรคจิตกว่าเคสอีกนะ
ไม่อยากให้คนอื่นเอาแบบอย่างอะค่ะเพราะว่าจริงๆมันบางครั้งร่างกายเราเ
ติด
ไม่เหมือนกัน
กิดความตึงเครียด มันก็จะมันเป็นการส่งผลไม่ดีกับร่างกายเราด้วยอะค่ะ
เอางี้ไหนๆมาแล้ว
ได้
ช่วยสอนบรรดาเมียจ๋าหน่อยว่า
ครับ
fit and firm ทำให้ร่างกายถามกันเข้ามาเยอะก้นย้อยนมใหญ่ทำยังไงเดี๋ยว
ฮะ
อืม
เรามาดูการ fit and firm ช่วงหน้าเลย
ค่ะ
เขาไม่ได้ให้มานอนจะออกกำลังกายจะลุกขึ้นมาสิจะมานอนทำไมเล่า
แหมนิ่มจ้ะ
อ้อมนุรม
จะบอกวันนี้ไม่คุ้นกับเพื่อนเลยเพราะปกติเนี่ยไม่เคยขายาวถึงตะตุ่มนะคะ
ทำไมอ่ะ
ปกติเนี่ยสั้นแบบถ้าไม่สั้นอย่างนี้ก็ต้องสั้นอย่างนี้เลยนะคะพี่หนูแหม่ม
อ๋อนั่ง
เมียจ๋าถามมาเยอะมากเรื่องของหน้าท้องแต่ว่าอยากให้เอาแบบง่ายๆคือแบบเนี้ยมีแค่เสื่อผืนหมอนใบแค่เนี้ยจบ
อือหือ ก็ซิทอัพมาเลยนะ
ซิทอัพค่ะ
นะ
ทุกคนจะชอบลืมหายใจ
ยังไงคะ
เวลาออกกำลัง
ค่ะ
หายใจเข้าออกยังไงนะ
กายแล้วจะชอบแบบเกร็งอะค่ะ
ชอบกั้น
หายใจเข้า
ก็เนี่ยสมมุติว่า
อ่ะลองดูนะลองดูนะทุกคนนอนลงไปทุกคนนอนลงไป
เราออกใช้ เวลานอนเนี่ยคือหายใจออก
เมียตลกนอนลงไปหายใจลุกขึ้น
นอน เวลาขึ้นเนี่ยหายใจ
ขึ้นหายใจออก ขึ้น
ติดไว้เลย
ขึ้นขึ้นออกนอนหายใจเข้าขึ้นหายใจออก
ออก
โอ้ย
ให้ความรู้สึกมันอยู่ที่ท้องตรงเนี้ยค่ะ
อยู่ที่ท้องอะค่ะ
ท้องน้อย
คือจะเอาง่ายๆคือสมมติเวลาวางขาอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วสมมติเรานั่งตัวตรงๆนี้ใช่ป่ะให้เราหย่อนตัวลงนิดนึงอย่างเงี้ย
อืม ใช่เหมือนกับ
อ๋อ
เหมือนพักหลังนิดนึง
มันจะได้เกรงมันจะได้
มันจะได้ใช่
ใช่
เกรง
ค่ะ
ถ้าเรารู้สึกปวดคือ
ถูกต้องแหละ
ก็แปลว่าถูกต้องปวด
ถูกต้อง
อ๋อปวดแล้วใช่ไหมโอ้โห
แต่ถ้าไม่
ต้องเกร็งหน้าท้องไปด้วยไหมคะต้อง
ยังไม่ทันได้ถึงครั้งหนึ่งเลยปวดแล้วใช่
ต้องเกร็งต้องเกร็งก็คือเอาความรู้สึกไว้
เกร็งนะ
นี่
ที่ท้อง
เมียไม้เลยนะยังไม่ถึงนับหนึ่งเลยปวดแล้วอ่ะ
พี่คะทำอะไรคะ
ได้ไหม
ทำแบบไม่สนใจใครเลยอ่ะ
ไม่สนใจใครทั้งสิ้นอยากสวย
แล้วเวลาซิทอัพคือจริงๆไม่จำเป็นต้องขึ้นสุด เอาแค่นี้ก็พอ
อ๋อ ขยักไว้นิดนึง
ถ้าซิทอัพถูกต้องเนี่ย15 ครั้งพอเอาแค่2เซต
กี่
15 ครั้ง2เซต
เซตแค่30เองเหรอ
ใช่30พอค่ะ
อ๋อ
ทุกวัน
แต่ทุกวันอย่างสม่ำเสมอ
หมายถึงว่า ต่อไปถ้าลด
เปล่า แขน
ลดต้นแขน
แล้ววิด
วิดพื้น
โอ้โห
พื้น
ยากมาก
บางคนจะวิดพื้นไม่ค่อยเป็นเพราะว่าอาจจะแบบงงเฮ้ยมันจะยังไงใช่
ค่ะ ไม่มีแรง
ฉันวิดได
เราก็เอาแค่เข่าลงแล้วขาไขว้ข้างหลังเนี้ยค่ะ
้
ท่ายากเหลือเกินเจนนี่
เนี่ย
นี่เหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่เหรอเจนนี่
แล้วก้นลงไปด้วยเหรอ
อันนี้มันได้อะไรอันนี้มันได้อะไร
ได้แขนได้หน้าอกค่ะ
กี่ครั้งคะ
ก็10 ครั้งก็ได้
10 ครั้งนะคะพวกเรา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้แล้วค่ะ10
2เซตหรือ 3เซตก็ได้
พี่คะเร็วไปค่ะ
สังเกตก้นเจนนี่เห็นไหมว่าตัว
ก้นจะต้องลงก้นจะต้องลงต้องไม่โด่งก้นนะคะพี่แหม่ม
เขาเป็นแบบเป็นเส้นเดียวกัน
ตายแล้ว
เป็นเส้นเดียว
ไม่ให้โด่งก้นด้วย
ต้องเกร็งต้องเกร็งก้นไหมคะ
อย่างนี้เหรอคะอย่างนี้เหรอคะ
ต้องเกร็งค่ะคือเกร็งทั้งตัว
อ๋ออย่างนี้เหรออย่างนี้
ฟืด
5
1
6
พี่คะ
หายใจด้วยนะคะพอลงปั๊บ
7
พี่ตาย
8
หายใจออก
เดี๋ยวพี่ตายแล้ว
9
อย่างนี้
พร้อม
แต่สำหรับ
เจ็บสำเร็จ
บวกกับอย่างนี้ด้วยก็ได้อย่างนี้ก็คือจะได้เอวข้าง
โอ้โหเจนนี่
ไม่ลง
10 อย่างละ10
แขนแข็งแรงมากเลยอะ
อย่างนี้คือหน้าอกกระชับด้วยใช่ไหมคะ
เจนนี่ไหนเจนนี่ทำสิคะไหนทำสิคะ
ใช่ค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่นะ
1 2และสลับขาสิคะลองสลับขาสิลูก
เอาเลยเพื่อน
1 2
1 2โอ้โหเจ๋งเว้ย
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ก้นสวย ก็นี่ค่ะท่านี้เลย
ท่าไหน
ปืดแล้วก็เอาขาขึ้นฟืด
โอ้โห
เจนนี่ไม่มีท่าที่ง่ายกว่านี้
จะต้องแข็งแรงด้วย
ก็เราอยากให้หุ่นสวยเราก็ต้องท่ายาก
น้ำหนักมันทิ้งไปที่ข้อมืออ่ะ
หนึ่ง สอง
พี่หนูแหม่มต้องเอาก้นลง
เอาตายแล้ว
แล้วเกร็ง
ได้หน้าลืมหลังได้แขนลืมก้น
หรือไม่ก็อย่างนี้ค่ะ ฟืด
เอออย่างนี้ค่อยง่ายๆหน่อยเอออย่างนี้พี่ชอบนี่ โอเค ไม่ได้ยุ่งยากอะไรหนึ่ง
ไม่
สอง
ข้างละ10ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ให้งอเข่าค่ะพี่หนูแหม่มพี่หนูแหม่มต้องตึงอย่างนี้
ตึงเลยเหรอลูกอ่ะ
ฟืด
อย่างนี้ใช่ไหมคะหนึ่ง
นั่นถูกแล้ว
สาม
แต่อย่าทำเร็วนะคะ
โอ้
การออกกำลังกายเนี่ยทำเร็วไม่เห็นผล
อ้าว
ต้องชาร์จช้าแล้วชาร์จ เสร็จแล้วเราก็ต้องแบบยืดด้วยอ่ะ
พี่หนูแหม่มเก่งนะ
เมียตลาดเธอมาประคองฉันสิเธอก็เป็นพี่เลี้ยงฉันสิ
อ่ะ
หนึ่ง สอง สาม
โอ้โหนี่ก้นฉันเหรอเนี่ย
ห้า
โหจะไม่เคยเห็นก้นฉันเองเลย เฮ้ยทำไมมันเซ็กซี่อย่างนี้วะ
จริงๆแต่เนี่ยชอบเล่นก้นมากที่สุด
เพราะว่า
อันนี้ว่าผู้หญิงมีก้นมันเซ็กซี่
เจนี่คะอันนี้ข้างละกี่ครั้งคะ
10ค่ะ
กี่เซต
2เซตก็ได้
จะนี่ออกกำลังกายวันละกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่ง
พอ
แต่ทุกวันเลยป่ะทุกวันป่ะเจนี่
อย่างน้อยอาทิตย์ละ4ครั้ง
ออกกำลังกายเสร็จเนี่ยเราควรจะไปกินอะไรไหมไม่ควรใช่ไหมคะ
ให้กินกล้วย
อ๋อให้กิน
ถ้าหิวให้กินกล้วย
หมายถึงทุเรียนอ่ะไม่ให้กิน
เพราะมันจะทำให้อิ่มแล้วก็แบบมันคือพลังงานที่ดีอะค่ะกล้วย
หมายถึงว่าถ้าหิวก็ให้กินกล้วย
กล้วยอะไรลูกกล้วยอะไรคะ
กล้วยหอม
งั้นเดี๋ยวให้เจนนี่ช่วยให้กำลังใจเมียจ๋าให้กลับมาอยากจะมีหุ่น fit and firm อยากจะมีหุ่นดีอย่างนี้มีกำลังใจหน่อย
ก็เป็นกำลังใจทุกๆคนนะคะ คือทุกคนอาจจะคิดว่าการเริ่มต้นเนี่ยมันยาก เพราะว่าก็จะคิดว่าแบบโอ๊ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าพรุ่งนี้ต้องทำวันนี้เราจะสวยให้ได้ค่ะ
วันนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนให้สวยให้ได้เนาะวันนี้อุตส่าห์เจนนี่มาถึงนี่แล้ว อย่าลืมนะคะ ติดตามชมละครนะคะ อีก 2 วันเท่านั้น วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เสน่หาสัญญาแค้นแซ่บแน่นอนคุณผู้ชมขาอย่างที่บอกไว้ว่าฟินแน่ๆขอบคุณเจนนี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วกลับมาจ้าจ๋ากันนะคะ หลังป๋ายุทธค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี